สาธิตการใช้งานคูปองนะครับ ให้เราเข้าไปที่หน้าเมนูรอแจ้งงานปกติเลยนะครับ จากนั้นเลือกรายการที่ต้องการทำรายการนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ จะมีเมนูคูปองเงินคืนนะครับ แล้วก็เลือกคูปองขึ้นมานะครับ ให้เรากดเลือกคูปองนะครับ เพื่อเข้าไปดูคูปองนะครับ คูปองในหน้านี้ครับ จะมีขึ้นมาทั้งหมดเป็นคูปองที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็จะแสดงเป็นเข้าเงื่อนไขกับไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้ครับ เราก็จะเช็คตามรายละเอียดของคูปองเลยนะครับ สมมุติว่าเราเลือกการผ่อนชำระสามงวดนะครับ เรากดไปที่เลือกคูปองอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คูปองผ่อนฟรีสามงวดนะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขแล้วนะครับ จากนั้น สมมุติเราต้องการเลือกใช้คูปองผ่อนฟรีนะครับ ก็กดใช้คูปองนะครับ ก็จะมีเทคสีแดงๆขึ้นมาบอกนะครับ ว่าคูปองเงินคืนชนิดนี้เป็นคูปองประเภทไหน แล้วก็ได้เงินคืนเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ จากนั้นกดทำรายการต่อครับ ก็ทำการโอนเงินหรือแนบสลิปตามปกตินะครับ ครับ แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดนะครับ กรอกข้อมูลเพิ่มเติม จากนั้นกดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็มาทำการแนบไฟล์เอกสาร ตามประเภทประกันนะครับ ตรวจสอบข้อมูลอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันแจ้งงานครับ ครับ ก็แจ้งงานสำเร็จแล้วนะครับ ไปที่หน้าติดตามงานนะครับ ครับ ก็ไปดูสถานะปกตินะครับ ทีนี้ ที่เมนูรายงานค่าคอมนะครับ ก็ จะแสดง รายละเอียดนะครับ ของ คูปองเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไปที่ประกันขนส่งที่เราทำรายการเมื่อสักครู่นะครับ กดดูข้อมูลนะครับ ในนี้ก็จะ ก็จะมีรายละเอียดการใช้คูปองด้วยนะครับ เข้ามา ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานคูปอง